ชื่อธนโรจน์สกุลบัวบางครับ ชื่อเล่นชื่อลิกครับ เพื่อนเรียกว่าลิก เพื่อนทั่วไปเพื่อนในคณะเรียกว่าลิกอาคิลิกเป็นชื่อเป็นชื่อในคณะครับ แต่ว่าถ้าชื่อจริงๆชื่อเล่นตั้งแต่เกิดชื่อว่าทอยครับ เรียนอยู่ จิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ครับมหาลัยศิลปากรครับ ตอนนี้ อยู่ชั้นปีที่สามครับ ม.ปลายเรียน สายสามัญครับ มัธยมทั่วไปครับ สายเรียนวิทย์คณิตที่โรงเรียนราชบพิตรครับ
<laughs> เรียนวิทย์คณิต
เรียนวิทย์คณิตจบวิทย์คณิตมา
แล้วทำไมถึง ผันมาขนาดนี้เป็นศิลปิน
รู้สึกชอบ รู้สึกชอบวาดรูปอะไรตั้งแต่เริ่มต้นมากกว่าครับ รู้สึกชอบวาดรูปมากกว่า ก็เลยมาทางแนวนี้มเริ่มตั้งแต่มสี่แต่มาจริงจังช่วงมห้ามหกอะครับ เริ่มศึกษามาเรื่อยต่อเนื่องมาเรื่อยจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ ห้าปีเศษๆมั้งครับ โดยประมาณประมาณห้าปีครับ
ศิลปะมันมีตั้งหลายแบบไม่ว่าจะวาดหรือว่า paint หรืออะไรอย่างนี้ทำไมถึงเลือกเรียนปั้น
เรารู้สึกว่าเราชอบ รูปทรงสามมิติ รู้สึกเราเรารู้สึกว่าเราชอบสิ่งที่มันจับต้องได้จริงๆเรา เราชอบมองความเป็น shape form ของมันที่มัน มีในงานประติมากรรมที่เรารู้สึกว่าเราอยากเรียนรู้เราอยากศึกษามัน มันน่าสนใจในในในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามันชอบมากกว่า มันผมว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมมากกว่าเพราะว่าทุกอย่างมันก็คือศิลปะหมดแหละ การทำงานบางอย่างมันก็มีเรื่องที่ทำให้เราได้ผิดพลาดได้ตลอดเวลา อาจารย์เขาก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่างานประติมากรรมจะพบปัญหาเสมอ เราเราก็เคยเราก็เจอมาเรื่องอุปสรรคในการทำงานเรื่องความรู้เท่าไม่ถึงการทำให้ งานของเรา เกิดอุปสรรคขึ้นทำให้เกิดปัญหาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแก้มัน ปัญหามันก็ต้องแก้มันอยู่ดี มันจะจมอยู่กับปัญหาไม่ได้เราต้องก้าวไปข้างหน้าอยู่แล้ว เราต้องก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ยังมีความสุขอยู่เสมอไหมเวลาที่ได้ทำงานได้ปั้นได้วาด
ใช่ ยังรู้สึกมีความสุขยังรู้สึกดีกับมันอยู่เสมอยังรู้สึก มีความสุขในการที่ได้จับดินในความที่รู้สึกที่ได้จับไม้ปั้น ยังมีความรู้สึกที่ดีมากในการที่เราใช้ไม้ปั้นปาดดินออกในทุกๆครั้งที่เราทำในการที่นวดดินมันรู้สึกยังรู้สึกดีเสมอ รู้สึกว่า เรารู้สึกชอบมาในตอนนี้ แต่ในอนาคตเราก็ยังตอบไม่ได้ว่าเรายังจะชอบมันอยู่หรือเปล่า แต่เราก็ยังคงทำมันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา อยู่ต่อไปได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกัน